เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
รถครอบครัวยอดนิยมเข้ามาแล้วครับกับเจ้า TOYOTA SIENTA 1.5V นะครับเป็นรุ่นที่หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากแล้ววันนี้เนี่ยมีเข้ามา 1 คัน เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเองครับถ้าใครชอบสนใจนะครับวันนี้มารีบมาดูเลยนะครับตัวนี้เป็นเจ้า TOYOTA SIENTA นะครับผมเป็นรุ่น 1.5V ท็อปสุดแล้วนะครับรถปี 2017 นะครับคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ยน้อยมากเพียงแค่ 80,000 กิโลเองครับและคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับสีเนี่ยเป็นสีส้มเดิมจากโรงงานนะครับสภาพโคตรสวยเลยครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ 900,000 เป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาเนี่ยหายไป 50% เหลือเพียงแค่ 415,000 บาทครับราคานี้ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 8,000 บาทครับถ้าใครสนใจรีบมาซื้อเลยครับด้านหน้านะครับผมได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับติดตั้งมาจากโรงงานพร้อมกับไฟ LED นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าครับและด้านล่างเนี่ยเรามีไฟตัดหมอกให้ครบถ้วนเลยครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กสี two-tone เดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็กขอบ 16 และคันนี้เป็นยางปี 2022 นะครับผมที่สำคัญเลยเนี่ยได้ดิสเบรก4ล้อเลยครับข้อดีคันนี้ครับคือได้ประตูเป็นไฟฟ้าทั้ง 2 บานครับมันสามารถเปิดปิดจากรีโมทได้จากตัวรถได้นะครับใครมองหาความคุ้มค่าความหรูหราคันนี้ตอบโจทย์มากเลยครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมได้ไฟเบรกเป็น LED นะครับผมสภาพสวยกริปโคมใส่กิ้งครับและด้านล่างเนี่ยมีกล้องหลังด้วยครับเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดคันนี้สภาพโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานเลยครับเพื่อนๆมาต่อเลยครับลองเปิดฝาโปรงท้ายขึ้นมาดูนะครับเพื่อนๆนะลองส่องกันครับภายในเนี่ยเป็นเบาะนั่งทั้งหมด 3 แถวตอนนะครับนั่งได้ 7 คนมีจอทีวีให้แอร์หลังคาให้นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับคันนี้เนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆนะตัวโครงสร้างต่อเลยครับน็อตยึดฝาโปรงท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับรถเราทุกคันเป็นรถบ้านรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ 80,000 กิโลครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพบอกเลยว่าใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 80,000 กิโลเองครับรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับมีแอร์แบ็กให้ 1 ใบครับสภาพกริบมากคอนโซลตรงกลางเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานครับมีกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยครับที่สำคัญเนี่ยเป็นหน้าจอสกรีนด้วยนะและแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมเราได้เป็นเบาะหนังแท้สี two-tone ครับสีดำตัดกับสีช็อกโกแลตสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับเพื่อนๆนะและต่อมานะครับผมตัวโครงสร้างด้านบนนะครับมาดูกันนะเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาและคันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับปุ่ม push start ตัวเปิดปิดประตูมีให้ครบเลยนะครับเพื่อนๆนะต่อเลยนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังครับเห็นไหมว่าภายในนะครับผมค่อนข้างสวยเลยนะครับใครมองหารถครอบครัวเน้นความอเนกประสงค์คันนี้ตอบโจทย์มากมีแอร์หลังคาให้มีจอทีวีให้ที่สำคัญเลยสภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับตัวโครงสร้างด้านหลังครับดูเลยเห็นไหม รอยเม็ดอาร์คซีลกาวเดิมหมดจากโรงงานครับคันนี้เพียงแค่ 415,000 บาทรีบมาซื้อเลยครับตัวโครงสร้างฝั่งด้านหลังนะครับผมเดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าซ่อมแซมมาห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมเบาะภายในสวยสะอาดพร้อมใช้งานมากครับและต่อมาครับผมตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับเดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองส่องเลยนะครับผมออปชั่นภายในนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาให้แล้วนะครับภายในสวยปีใหม่ไมล์น้อยราคาไม่แพง 415,000 บาทเองครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีน่าใช้มากตัวโครงสร้างนะครับผมน็อตยึดฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในซุ้มหัวโช้คแก้มซ้ายขวาคันหน้าเลขสีเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของใช้งานเพียงแค่คนเดียวรักษามากฝากระโปรงครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับผมโลโก้โตโยต้าชัดเจนรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดใครสนใจรีบมาจัดเลยครับคันนี้สรุปนะครับผมกับเจ้า TOYOTA SIENTA คันนี้นะครับผมรถปี 2017 เป็นรุ่นท็อปนะครับ 1.5V เลขไมล์แท้เพียงแค่ 80,000 กิโลเองครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับภายนอกเนี่ยเป็นสีส้มเดิมจากโรงงานนะครับและคันนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าออกใหม่ป้ายแดงแพงมากประมาณเกือบ 900,000 นะครับวันนี้เป็นมือ 2 ผมขายเพื่อนๆเพียงแค่ 415,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 8,000 บาทเองนะครับถ้าใครชอบเนี่ยรีบมาจัดเลยที่สำคัญเนี่ย 8,000 เนี่ยผ่อนต่อสัญญานะครับไม่มีการบวกเพิ่มเติมแล้วนะครับโทรเข้ามานะครับ